ผมลองแผ่นนะครับ ทั่วแผ่นนะครับคุณเลือกแบบมีโหมด GSM นะครับ เป็นตัวโปรแกรมเพิ่มความคมชัดเกม Play 2 นะครับ แต่ไม่ได้ทำให้ Play 2 มีความละเอียดเหมือน Play 3 Play 4 นะครับ เพราะว่าความสามารถ Play 2 มันมีความละเอียดแค่ 480 นะครับ ส่วน Play 3 Play 4 ความละเอียดมัน 1080 พวกนั้นมันขึ้นไปแล้วครับ ความ Play 2 ทำไม่ได้นะ ดังนั้นโปรแกรมตัวนี้จะช่วยให้คมชัดขึ้นมาอีกนิดนะครับของ 480 นะครับ เหมาะกับทีวีจอใหญ่ครับ จอเล็กแบบผม 21 นิ้วไม่มีผลเลยละครับ เราเล่นเกม Play 2 ก็ภาพไม่แตกอยู่แล้ว แต่พอเล่น 30 นิ้วขึ้นไป 40 นิ้วขึ้นไป ภาพมันจะแตก โปรแกรมตัวนี้เลยช่วยให้คมชัดอีกนิดนะครับ แต่การใช้โปรแกรมตัวนี้ทำให้ภาพถูกบีบ ถูกจอบีบขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากให้เต็มจอให้ไปดูที่ทีวีว่ามีปุ่มขยายจอไหมนะครับ จะไปปรับที่ T2 กับปรับที่โปรแกรมทำไม่ได้ครับ ต้องไปปรับที่ทีวีเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการลงจะอยู่ด้านหลังนี่นะครับ จะมี 2 หน้านะครับ เปิดได้อีกหน้าหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าคุณจะเล่นเกมคุณใช้สายอะไรเลยก็ได้นะครับ จะสาย AV HDMI Component ได้หมดเลยนะครับ เข้าเกมได้หมดเลย แต่ถ้าเราจะใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้ต้องใช้แบบนี้นะครับ PS2 to HDMI หรือสาย Component 5 หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ ส่วนสาย AV เหลืองขาวแดงแบบนี้ไม่มีผลนะครับกับโปรแกรมนะ แต่ถ้าเล่นเกมปกติเล่นได้เลยครับ ไม่ได้ใช้โปรแกรมก็ใช้สาย AV ได้ แต่ถ้าเป็น GSM ใช้ไม่ได้นะครับ ภาพมันจะไม่ขึ้นนะครับ อย่างจากที่เห็นนี่ตรงนี้ผมเป็นตัวแก้ครับ 2 อันนี้ผมแก้โกงให้เรียบร้อยแล้ว แต่ 4:3 กับ 6 16:9 คืออะไร 4:3 ก็คือจอแก้วสมัยก่อนครับ จอสี่เหลี่ยมๆนะครับ เป็น 4:3 ซึ่งเป็นแผ่นทั่วไปที่เขาขายก็คือแบบนี้แหละครับ 4:3 เหมาะกับจอสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเราเอาตัวนี้มาเล่นกับจอ wide screen ภาพมันจะยืดออกด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันก็ไม่ได้มากมายอะไรไม่สังเกตก็เล่นได้ปกติ แต่ถ้าเราใช้ 16:9 มันจะสมส่วนกับจอ แล้วด้านข้างมันจะดูกว้างขึ้นนะครับ เหมือนเราจอกว้างนะครับ ดังนั้นถ้าเลือกถูกเลือกให้มันตรงกับจอมันก็จะดูดีกว่า แต่ถามว่าแล้วถ้าผมไม่จอ wide screen ผมจะเลือก 4:3 ได้ไหมได้ครับ ไม่มีปัญหาก็เข้าได้เหมือนกันหมด นั้นจะเลือกจอแบบไหนก็ได้ครับ แค่ภาพมันจะสมส่วนเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรต่อเกมนะ โอเคนั้นเรามาลงโปรแกรมครับ เลื่อนมาทางขวานะครับ แล้วกดปุ่มกากบาท ถ้าเมมที่เราเสียบให้เสียบ mem safe ด้วยนะครับ เพราะการลงโปรแกรมต้องลงโปรแกรมใส่ mem safe ก่อนนะ ถ้าเมมตัวนี้ที่คุณใช้ยังไม่เคยลงโปรแกรม GSM มันจะเข้าหน้าติดตั้งให้เราต้องลงใหม่นะคือหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเราลงแล้วจะไม่เข้าหน้านี้นะครับ โอเค ตอนนี้เมมผมยังไม่เคยลงโปรแกรมตัวนี้ มันจะเข้าหน้านี้นะครับ ให้กดวงกลมครับ เลื่อนสีแดงมาที่ CDFS นะครับ แล้วกดวงกลม เลื่อนสีแดงมาที่ GSM 1 ครับผมเลื่อนมาแล้วนะ ในคลิปอาจจะไม่เห็นสีนะ แต่ผมชี้ให้ดู อันนี้ผมเลื่อนมาแล้วนะครับ แล้วให้กดปุ่มกากบาทครับ แล้วจะมีจุดขึ้น จุดขึ้นข้างหน้าที่ GSM 1 แล้วสีแดงมันเริ่มมาแถวที่2แถวต่อไปคือ GSM 2 ก็กดกากบาทเหมือนกัน จะมีจุดขึ้น ตอนนี้มีจุด 2 จุดอยู่ที่หน้า GSM 1 กับ GSM 2 แล้วนะครับ ให้กด R1 ครับ ลูกศรชี้ที่ Copy ให้กดวงกลมนะครับ กดวงกลมแล้วจุดสีเขียวจะขึ้น สีเขียวขึ้นแล้วให้กดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับ1ครั้งครับ เลื่อนสีแดงมาที่ MC0 ครับ แล้วกดวงกลม อันนี้มาดูพื้นที่เซฟนะครับ 1,000 KB เท่ากับ 1 MB ผมมี 5.6 MB เท่ากับผมมี 5,600 KB นะครับ พื้นที่ในการลงโปรแกรมใช้ 200 KB ดังนั้นพื้นที่ผมพอในการลงนะครับ ถ้าพื้นที่ตรงนี้คุณไม่ถึง 200 KB ให้ไปลบเซฟเกมอื่นก่อนนะ ไม่งั้นมันจะลงไม่ได้นะครับ เมื่อพื้นที่พอจุดสีเขียวขึ้นแบบนี้ให้กด R1 ครับ เลื่อนสีแดงมาที่ MC PHU Paste นะครับ อันที่แถวที่ 5 นะ แล้วกดวงกลม จะมีหน้าต่างขึ้นมาเล็กๆครับ แตกไฟล์โปรแกรมใส่เมมเซฟเรานะครับ อย่าใช้เมมบูทที่คุณเล่นเกมผ่านแฟลชไดรฟ์มาลงโปรแกรมตรงนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเมมบูทคุณจะบูทไม่ได้นะครับ เพราะมันจะทับกันนะครับ รอจนกว่าหน้าต่างนี้หายครับ พอหน้าต่างหายไปเราจะได้มา2โฟลเดอร์ครับ BWOT boot กับ C GSMCFG GSMCFG นะครับสองอันนี้ที่เราได้มา อันนี้แหละครับ จบแล้วขั้นตอนการลงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็คือเป็นการใช้งาน
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนบทคดีนี้ จะต้องเขียนเรียงความเก่งมาก แต่แค่เรียงความสะอาดเต็ม
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับ เมื่อกี้แค่ลงโปรแกรมเฉยๆนะ ถ้าตอนนี้ผมกดเข้าไปก็คือเล่นเกมปกติ ไม่ได้ผ่านโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ผมจะผ่านโปรแกรมแล้วนะครับ ก็เริ่มมาทางขวาเลยครับ แล้วกดปุ่มกากบาทได้เลย แต่ครั้งนี้มันจะไม่เข้าหน้าแบบเมื่อกี้แล้ว เพราะเราลงโปรแกรมไปแล้ว แต่มันจะเข้าหน้าที่ตั้งค่า แล้วก็กลับมาหน้าเลือกเล่นเกมนะครับ ซึ่งหมดตรงหน้าที่จะให้กดตั้งค่าตรงนั้นนะครับ ปล่อยไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ปล่อยนะครับ ไม่ต้องกด อันนี้คือหน้าที่จะเข้าตั้งค่า ถ้าอยากจะตั้งค่าให้กดกากบาท ถ้าคุณไม่อยากตั้งค่าคุณปล่อยเลยครับ มันจะมาโหลดสิ่งที่ผมตั้งค่าให้เรียบร้อย แล้วกลับมาหน้าเลือกเล่นเกม เห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลย มันจะกลับมาเองนะครับ แต่ถ้าสังเกตตัวนี้จอเริ่มถูกบีบมานิดนึงแล้วนะครับ แต่ตัวหนังสือจะเริ่มคมมานิดนึงนะครับเราก็เลือกเกมเลยครับจะเอาแบบไหน เอาแบบโกงไม่โกง ไม่โกงหรือโกงจอแบบไหนนะครับ อันนั้นผมเลือกแบบ 16:9 เป็นแบบโกงนะ ก็กดเข้าไปเลยครับ เวลามันเข้าเกมไปแล้วนะครับ ตัวเมมที่ลง GSM อยู่ตรงนี้คุณเสียบทิ้งไว้เพื่อเซฟเกมได้ หรือถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเมมเป็นตัวอื่นมาเซฟเกม ดึงเมมตัวนี้ออกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียบค้างไว้ตลอดก็ได้นะ เพราะมันถือว่ามันเข้าโปรแกรมไปแล้วนะครับ
คุณชายฮาเซียวคนนี้ปกติเป็นคนเงียบอร่อย แต่ขยันเขียนมาก ไม่เพียงพกกระดานงาบันทึกเวลาเข้าเฝ้าตอนเช้าแม้แต่เวลากินข้าวและเดินก็จะพกแผ่น
โอเคมัน เดี๋ยวผมดึงเมมออกนะครับให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะ save ใส่เมมผมไม่อยากให้ save นะครับอันนี้ผมดึงออกให้ดูนะครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาเห็นไหมครับผมดึงออกแล้วนะก็ยังเล่นได้ปกติ นะครับแต่ถ้าเกิดจะเสียบไว้ save ก็ได้ครับแต่ว่าผมไม่อยาก save นะก็เลยดึงออก
เคยจนบันทึกราชกิจ
คือที่เก็บไปนั่งลบ save อ่ะ <laughs> มันจะเยอะ
ตอนเขาสืบคดี ก็น่าจะพกแผ่นบันทึกไปด้วย
ท่านราชบุตรเขยเซียวเก็บแผ่นบันทึกที่พกติดตัวเวลาสืบคดีเอาไว้ หากมีเบาะแสใหม่ก็น่า อ๋อจริงสิ ท่านอ๋องเจ้าส่งจดหมายมาขอโทษบอกว่าการไล่จับคนสกุลเซินเป็นความผิดของหลี่อาและได้ลงโทษเขาแล้ว
5-1, 5-1, this is Hammerhead 6-2. TOC advises streets barricaded to the north. We are circling around you to find an alternate route, over. Say again, your last, we did not copy. Copy that. Evac en route. ETA 5 minutes.
ท่านอ๋องเจ้าคงจะไม่ต้องการให้เราสืบต่อไปแน่ อีกอย่างต่อให้ท่านอ๋องเจ้ามีพิรุธมากมาย ก็ยังไม่พอจะสรุปได้ว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่อง
โอเคนะครับแผ่นไม่มีปัญหานะครับเปิดใช้งานเล่นได้นะครับ